พี่คะ ผัวหนูบอกปากหนูยังไม่บาด้าพออ่ะ
ไม่ใช่ทรงซอจะไม่รักกันเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ส่งซอจะไปรักกันเลยใช่ไหมไหนลองเต้นเพลงจีจ้าสิ
ไหน
อ่า
โอโน่เหรอ
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ได้ยินค่ะ
สวัสดีคนดูหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าถ้าซอและเสี่ยมาเที่ยวตลาดเซฟวันนะครับอะไรจะเกิดขึ้นที่ร้านคาเมชานะครับการเป็นซอการเป็นเสี่ยนะต้องเป็นคนมั่นใจในตัวเองเพราะฉะนั้นต้องพูดจาฉะฉานเสียงดังให้ซอเรียกเสี่ย
ใช่ไหม
รักเธอนะ
รักคนมาค่ะ
รักตัวเองเหมือนกันแหละ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดีมหันไปถามที่เสื้อม่วงนะพี่ว่าปากหนูเป็นยังไงบ้างคะ
พี่คะ พี่ว่าปากหนูเป็นยังไงบ้างคะ
ปากมาด้าหรือยังคะ
ปากมันได้ยังอะพี่ เอาอีกสักสองซีซีไหมพี่พี่ว่าดีปะ
แม่งโคตรแหวนเลยบอกเลยอยากเติมนมอ่ะ
เขาอยากเติมนมอีกสักสองร้อยซีซีอะเติม
นี่ยังไม่พออีกเหรอเต็มมือเขาแล้วเนี่ย จับวันใหญ่กว่านี้ไม่ไหวแล้วเขาไม่ชอบ
อย่าเสียงดังดิอายเขา
แหมเธอเบาตายเลย
ทะเลาะกันแบบทรงเสียกับทรงซอดิ
ทำไมเนี่ยสร้อยคอไปขายก็ได้แล้วเนี่ยนมสองร้อยซีซีเนี่ย
แล้วจะไปขายเพื่ออะไรเธอก็เอาแต่ใจอย่างเงี้ย
ซอบอกดิไม่เคยลำบากอย่าปากช่อง
ไม่เคยลำบากอย่ามาปากช่อง
เสียสู้ดิขอโทษที่พี่ไม่มีเสื้อเสือมังกร
ขอโทษนะที่พี่ไม่มีเสื้อเสือมังกรอ่ะ
แต่ความหล่อของพี่เนี่ยพอจะปล้นใจเราได้อยู่ไหม
แต่ว่าความหล่อของพี่ก็พอจะปล้นใจเราได้อยู่ป่ะ
เต็งคิดนานมะเนี่ย
สอบอกไม่สงสัยอย่าเสือกส่งเสีย
ไม่สงสัยอย่าเสือกสงเสีย
เสียตอบไม่เคยลำบากอย่าปากดี
ไม่เคยลำบากเธออย่าปากดีเธอไม่อายเขาใช่ไหมเนี่ยเธอทะเลาะกันต่อหน้าคนอื่นอย่างเงี้ย
ก็ปกติป่ะ
ฉันน่ะรำคาญมากเบื่อมากเลยรู้ป่ะ
เสียบอกดิปากก็ยังไม่มาด้าพอเลยเนี่ย
ปากก็ยังไม่มาด้าพอเธอไม่ต้องมาปากดีกับฉัน
ซอลองถามดิลองถามพี่เขาดิหนูปากมาด้าหรือยังคะ
จริงหรอก
พี่คะ ผัวหนูบอกปากหนูยังไม่บาด้าพออ่ะ เห็นไหมเต่ง
พี่ก็ให้กำลังใจไปงั้นมันไม่จริงไม่จริงไม่ใช่หรอกพี่ก็พูดไปงั้นให้เธอรู้สึกดีเฉย
โบ๊ทลองบอกบอกดีมว่าเฮ้ยซอซอลองถ่าย TikTok กันดีกว่าเอาเป็นแบบว่าคำคม
ตัวเองถ่าย TikTok กัน
พูดตามเราไม่อยากดูดาวก็อย่าดึงหน้า
ไม่อยากดูดาวก็อย่าดึงหน้า
กินน้ำไม่อร่อยกินน้ำเกลือโรงพยาบาลหน่อยเป็นไง
กินน้ำไม่อร่อยกินน้ำเกลือโรงพยาบาลหน่อยเป็นไง
เดี๋ยวจะให้เต้นกันนะทริปนี้พี่ต้องมีท่าเต้นเป็นของตัวเองอะไรเงี้ย เธอเธอทริปนี้เธอมีท่าเต้นหรือยัง
ตัวเองทริปเนี้ยเธอมีท่าเต้นหรือยังอ่ะ
มีแล้วรู้จักเขา work ปะ
ไอที่กำลังฮิตเหรอ
เออแล้วเขาใส่เกงช้างกันน่ะ
ให้เสี่ยทำจังหวะนะครับแล้วให้ซอเต้นนะ
แล้วเขาเต้นให้ดู
อ่ะได้ไง ได้
อ่ะเตงลองเตงลองให้เขาดูโต๊ะ
อะไรนะ
เนี่ยเหรอ
โต๊ะ โต๊ะ
อันนี้ป่ะ เอออ่าได้ได้ได้
พี่คะพี่ช่วยตัดสินให้หน่อยว่าหนูกับแฟนน่ะใครเต้นเด็ดกว่ากันคะ
พี่คะช่วยตัดสินให้หน่อยค่ะหนูกับแฟนใครเต้นเด็ดกว่ากันเมื่อกี้หนูเถียงกันอยู่
ได้ ผมทำดนตรีให้
ได้พี่ช่วยดูหน่อยหน่อยนะคะ
สามสี่
สลับสลับสลับ
โต๊ะ
โป๊ะจึ๊บโป๊ะจึ๊
โยนเลยพี่เขาโยนเลยพี่เขา
บโป๊ะปึ๊บจึ๊บ จึ๊บโป๊ะเอาพี่เต้นเลยพี่ จึ๊บโป๊ะ
หนูกับแฟนนี่ใครเจ๋งแจ๋วกันคะ อ่า
เหรอ
สรุป
ให้ดีมถามก็ได้พี่คะปากหนูแบบมาด้าหรือยังแล้วก็คิ้วหนูเข้มพอหรือยังคะ
พี่คะปากหนูหมัดได้ยังอ่ะ
เธอเมียปากมาด้าหรือว่าพวงมาลัยสิบล้อ
อันนี้ปากมาได้หรือพวงมาลัยสิบล้อฉันถามเธอก่อน
อย่ามาทำเป็นทรงเป็นซ้อนะ
จะมาทำเป็นทรงเป็นซ้อแถวนี้เธอ
ซ้อบอกอย่าเรียกทรงซ้อให้เรียกผู้จัดหาเวฟมัดคาร่าหนึ่งแปดหก
อย่าเรียกทรงซอให้เรียกผู้จัดการจัดหาเว็บบาคาร่าหนึ่งหกแปด
เล็บเธอแบบเสี่ยวมากจะบอกไว้ก่อน
ไม่เคยลำบากอย่าปากช่องเสียบอก
ไม่เคยลำบากอย่าปากช่อง
ซอไม่ใช่ทรงซ้อจะไม่รักกันเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ส่งซอจะไปรักกันเลยใช่ไหม
ไม่สงสัยอย่าเสือกส่งเสีย
ไม่สงสัยอย่าเสือกส่งเสีย
เดี๋ยวให้เสียนะครับถามสาวนะว่าน้องๆพี่หล่อไหมถ้าเขาตอบว่าหล่อก็ปลดสร้อยทองให้พี่เท่ไหมถ้าเขาบอกว่าเท่ก็ปลดแหวนให้
เป็นครับเราหล่อไหม ให้ไปเลยเราให้เลย
ส่งเสียพี่เท่ไหมพี่เท่ไหม
เราเท่ไหมเท่ใช่ไหมเอาไปเลยเอาแหวนไปเราน่ารักป่ะ เอาไปเลยเอากระเป๋าเราไปเลย
ก็บอกตัง สอบอกว่าใครก็ชม
ถามเงี้ยใครก็ชม
อ่าคอยดูกูมึงคอยดูกู
คอยดูกูคอยดูกู
พี่ปากหนูสวยไหม
ทำไม
ปากหนูสวยป่ะคะ ปากหนูมาได้ยังคะ มีซอยค่ะแม่ อ่าเห็นไหม
แต่ยังไงเธอก็เต้นเต้นสู้เราไม่ได้แล้วก็เต้นใส่
ยังไงอ่ะเธอก็เต้นสู้เราไม่ได้หรอกบีดมาฉันจะเต้นให้เธอดู
เบเบมานี่ดูนี่
งั้นเธอเต้นให้พี่เขาดู
เธอดูพี่เขา
เออ
เธอดูพี่เขา ทูที่เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เดี๋ยวลองถามซอดิอันนี้เรารอมาครึ่งชั่วโมงแล้วเธอสั่งยังแล้วซอก็บอกยังไม่ได้สั่งเลยสั่งตรงไหน
ก็สรุปนั่งรอมาครึ่งชั่วโมงเนี่ยสั่งได้ยังอ่ะ
สั่งตรงไหนวะ
เธอจะบ้าหรือเปล่านั่งโอ้โห
เอาเขาก็รอเธอไปสั่งทำไมเธอไม่ไปสั่งนะ
เขาจะรู้ไหมเธออยากกินอะไรเธอจะบ้า
เขาก็นั่งเขานึกว่าเธอไปสั่งแล้ว
เนี่ย
เอาน้ำเข้มๆที่เหมาะกับหน้าพี่หน่อยนมชมพู
พี่คะนมชมพูเพียวๆไม่มีอะไรผสมค่ะเอาแบบเข้มๆเหมือนมาหน้าผัวพี่นะคะนมชมพูนะคะ แต่ไม่ไปสั่งเองล่ะ
เอาเขาเขินอายไหมล่ะนั่งอยู่ตั้งนานไม่ไปสั่งเธอบ้าเปล่า
เกียร์ถามนี้แล้วเธอกินอะไร
อ่ะแล้วเธอจะกินอะไร
ซอบอกเอาลืมสั่ง
เธอจะกินอะไร
เอาลืมสั่ง
เราก็นั่งครึ่งชั่วโมงมึงก็ไม่บอกกูว่ามึงไม่สั่ง
เออกูนั่งครึ่งชั่วโมงไม่บอกมึงไม่สั่งเนี่ย
กูนึกว่ามึงสั่งไงกูก็นั่งรออยู่เนี่ยกูก็งงแล้วเนี่ยจะบ้าหรือเปล่า
ขอมุกคนพยายามรวยหน่อย
เป็นทรงเป็นเสี่ยแล้วเงินเดือนเท่าไหร่เนี่ยเงินเดือนเข้าเท่าไหร่
เดือนนี้เหรอเดี๋ยวนี้ก็เข้าประมาณห้าหมื่นกว่าบาทก็หักค่าบ้านค่ารถค่าน้ำค่าไฟเหลืออยู่ประมาณห้าร้อย
ไม่ต้องใช้หรอกห้าร้อยมาฝากกูนี่เอาเงินไปใช้วันละร้อยก็พอแล้ว
เฮียยิบหายเลยให้เกียรติกันบ้างให้เกียรติการแต่งตัวให้เกียรติหน้าที่การงานเราบ้างเราก็เพิ่งไปซื้อสร้อยซื้อแหวนมาเนี่ย
สร้อยคอห้าบาท
เธอก็จะไปพูดเสียงดังไม่อายคนอื่นเขาเข้ามาเนี่ยเขารู้หมดเลยเนี่ย
แล้วกระเป๋าเนี่ย
ทำไม
หลุยคิวซีปะเนี่ย
มันก็ปาด้าเหมือนกันไหม
กระเป๋าเทียบแท้
เทียบแท้นะครับเทียบแท้ใช่
กระเป๋าแทบแท้ เออ
กำลังสร้างมองข้ามไปก่อนเธอ
กำลังสร้างอ่ะมองข้ามไปก่อนเธอตอนนี้ได้ไหม
เตี่ยลองลุกลุกขึ้นเต้นแบบเหมือนบอยแบนด์เลยพยายามหล่อเธอคิดว่าถ้าเราเต้นท่าเนี้ยเราจะเท่ไหม
สิ
เราเต้นท่านี้มันเท่ไหม
สองเราบอกให้ไปถามน้อง
ลองถามน้องนี่
ถ้าถ้าเต้นพี่ตะกี้ผ่านไหมครับเอาแต่น้องน้องน้องดูใหม่แล้วกันนะครับ
พี่พี่ไปทางหล่อนะ
พี่ไปทางหล่อนะพี่ชอบแบบฟิล์มรัฐภูมิอย่างเงี้ยน้องนึกออกว่าทางหล่อเนี่ยนึกออกปะ
พี่อะไร ยากุซ่าด้วยยากุซ่า
ยากุซ่าชะดัดชะดัดชะชะชะอันนี้อันนี้เคยฟังแบบแบบนี้ได้ไหม
โอเคไหม
คือพี่ซ้อมท่าเต้นไปไปฟิตหน้าครับ
เฉิดฉายไหมครับ
อยู่หน้าเวทีอย่างเงี้ยเกิดไหม
เฉิดฉายไหม
เกิดเลยไหมฉายไหมฉายป่ะ ฉายเลยใช่ไหมแบบนี้
ได้โอเค แล้วหันไปถามแฟนเนี่ยแล้วเธอเต้นยังไงแล้วแล้ว
แล้วแล้วเธอเต้นยังไง
ไปทางน่ารักไปทางน่ารัก
เออ แบบ
เขาเป็นฐานะรักนะ
เอาโอเคได้ได้ได้
เสียถามไม่ไฟดูดเหรอเธอ
ฮะ อันนี้ไฟดูดหรือเปล่า
น้องไม่ได้ครับ
อันนี้ถ้า
หันไปถามน้องผู้ชายดิ
ได้ไหมครับน้องได้ไหมน่ารักไหมแบบนี้ โอเคเหรอโอ้โห
น้องลองตัดสินดิว่าใครเต้นดีกว่ากัน
เอางี้พี่เต้นให้ตัดสินว่าใครเต้นเก่งกว่ากัน
มันอิงฟ้ากันเถอะ
คู่สร้างคู่สมจริงๆเลยเราเสียบอกดิ
ผู้สร้างผู้สมจริงเลยเราตัวเองใช่
ได้
โอเคไหมอันไหนอันไหนโอเค
เอาพี่แล้วกัน
โอเคไหมเห็นไหมตรงนี้
โอ้เธอ
เอาคะแนนรอยสักก็ได้พี่เอาคะแนนรอยสัก
ชอบรอยสักด้วยใช่ไหม
ให้น้องเขาช่วยเลือกรอยสัก
คิดว่าจะสักเพิ่มพี่ไม่รู้จะสักอะไรอะไรดีช่วยเลือกรอยสักให้พี่ก่อน
พี่อยากขังอะพี่อยากขังอะ
ไหนเพิ่มเนี่ย พี่อยากขังขังพี่อยากขัง
เอาเสือคอขาดดีกว่าพี่เอาเสือตาเหลือก
เสือคอขาดเหรอ
ตรงไหนเอาตรงไหนดีน้อง
ตรงไหนพี่เหมาะกับตรงไหน
พี่ของขึ้นพี่ตาเหลือกนะ
ตรงไหนดีน้องน้องสักให้พี่หน่อย
เอาตรงไหนบอกพี่หน่อย
กลางหลังเลยพี่อย่างพี่ต้องกลางหลังเลย
มาพี่หน่อย กลางหลังเหรอ
ใช่ว่า
ถอดเสื้อตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
ก็ได้อะ
สักสักสัก
เออ
ลายนี้พี่เท่เลยใช่ไหม
ไม่น่าทำได้ดีลายนี้พี่เท่เลยใช่ปะ
โอ้โหโคตรเท่เลยพี่
เอารูปรูปรูปให้ทั่วไอ้ลงอาคมเลยใช่ไหม
ลงหัวคมร้อยพี่หนังเหนียว
โอเคครับขอบคุณมากคุณแน่นอนว่ะเลยแกะแกะแกะ
ฟันแทงไม่เข้า
เราไปถามน้องผู้หญิงสวยไหม
สวยไหมครับอันนี้น้องเขาสักให้ผมเองเมื่อกี้น้องเขาสักให้สวยไหมสวยไหม
พี่พี่ก็หัวหายอ่ะ
มันจางอยากได้บ้างไหมพี่มีเต็มเลย เติมไหมน้องบอกว่าเสือคอขาด
ไหนไหนของขึ้นดิของขึ้นดิ
หนุมาน
วัน เธอเธอสอนเราเต้นรูดเสาหน่อย
เธอเธอสอนเราเต้นลูกสาวเลย
ถ้าเธออยากเฉิดฉายอะเธอจำเอาไว้นี่เธอต้องรูดอย่างนี้เธอทำได้ไหมอย่างเงี้ยเธอรูดขึ้นอ้าวลงด้วยอย่างเงี้ย
เต้นเพลงจี
เออ
โอเคไหม
จ้าดิ
ไหนลองเต้นเพลงจีจ้าสิ
ไหน
อ่า
โตโน่เหรอ
จีจ้าจีจ้าโตโน่เต้นให้ดูหน่อย
จริงไหมเนี่ยเราชอบมากเลยอ่ะ
แต่อย่ามาจี้ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
แบบนี้ไหมเราจะเฉิดฉายให้เธอดูเธอเธอเดี๋ยวเราจะเต้นจีจ้าแบบพี่โตโน่ให้ดูแล้วเธอจะเอาไว้นะ
แต่อย่ามาจี้ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็ก
เธอพอใจยัง
เรายังไม่พอใจเลยเธอ
ไม่พอใจเหรอ
เอาอีกได้ไหมเธอเดี๋ยวเราไปกับเธอ
โอเคโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาเฉิดฉายด้วยท่าพี่โตโน่นะครับเพลงจีจ้านะครับ
แต่อย่ามาจี้ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
ไปเดินไปเดินไป
จ้าจ้าจะดีกว่าไหมเท่าเท่าแต่จี้จ้าฉันก็ต้องไป
ขอท่าโตโน่เด้าลม
อย่ามาจี้ใจมันมากไป
ยาวมาถึงในร้านเลย
กลายเป็นเรื่องใหญ่
<laughs> เฉิดฉายเฉิดฉายหันไปถามน้องสิน้องน้องพี่เฉิดฉายไหม
โอ้โหตัวเอง น้องครับพี่เฉิดฉายไหมครับวันนี้
เธอฉายมากเลย
เฉิดฉายสุดๆเลยใช่ไหมครับผมมาจากเพจเซฟวันนะเป็นเพจแกล้งคนผมถ่ายวิดีโออยู่โบกมือให้กล้องผมหน่อยครับเหนื่อยมาก มี gift voucher ให้จากเซฟวันนะครับเป็นบัตรส่วนลดไปดูหนังที่เมเจอร์ขอโทษนะเดี๋ยวขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตออกอากาศนะคะ ค่ะ
ขออนุญาตเอาเทปไปออกอากาศนะครับเทปไปออก
อากาศเลยไหมขอบคุณค่ะ
รายการ ขอบคุณครับขออนุญาตเทปไปออกรายการนะขออนุญาตเอาไปออกอากาศนะขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ขออนุญาตลงออกอากาศนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
กล้องอยู่ทางนู้น กล้องอยู่ข้างหลังผ้าดำๆผมหน่อยหมดเลยกล้องให้ผมก่อนโบกมือให้กล้องผมหน่อยบอกบ๊ายบายให้กล้องหน่อย
มือให้หน่อยค่ะ